โปรชูมินาซังสวัสดีทุกท่านวันนี้ กลายเป็นอะไรจะเล่าให้ฟังเว้ยทุกคน คืองี้ อ่า ตอนนี้ไปอยู่บ้านพี่สาวที่ต่างจังหวัดใช่เออ แล้วทีนี้ ก็ประมาณเมื่อกี้บ่ายบ่ายสองกว่าๆอะไรเงี้ย มันมีลุงคนหนึ่งเว้ย แกดูเป็นคนแบบเหมือนคนอินเดียแขกๆหน่อยอะไรเงี้ย เออ เหมือนคนอินเดีย แกขี่มาขายไอติมตอนแรกก็นึกว่าแบบเออเป็นคนไทย ถามว่า เอ้า หน้าเหมือนอินเดียแล้วเป็นคนไทยไง ไม่เคยอย่างงี้ จะเล่าให้ฟัง ตอนแรกที่แกขี่รถมา เหมือนเหมือนแกจะส่งซิกถามไว้แบบ เอาไหมอะไรประมาณนี้ เออ แต่แกแกก็พูดไทยได้นิดหน่อย จากที่ดูนะ เออกายก็นึกแบบ เอ้ย เป็นคนไทยที่แบบหน้าไปเหมือนทางฝั่งโน้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงไม่ใช่เว้ย แกเป็นเหมือนเป็นคนต่างชาติอะ <laughs> อินเดียไหมไม่รู้แต่หน้าทรงไปทางนั้นมาก เออทีนี้ กายก็เลย เดินไปแกไปซื้อไอติมให้หลานเนาะหลานมันอยากกิน ทีนี้ ลุงแกก็อะไรเปิด เปิดไอเขาเรียกอะไรอะเป็นกล่องอะที่มันอยู่ท้ายรถมอไซค์อะเออของไอติมอะทีนี้ แกเปิดให้ ตอนแรกกายก็นึกว่าเขาจะหยิบให้เว้ยทีนี้ก็กายก็บอกไปว่าอ่าช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ คือพยายามจะสื่อสื่อสารที่แบบให้เข้าใจง่ายที่สุดอะโดยที่แบบ <laughs> สื่อสารให้เข้าใจง่ายที่สุด โดยที่ไม่ต้องให้คิดอะไรมากงี้ เออ ก็เลยบอกไปว่าช็อกโกแลตนั่นแหละ แล้วเขาก็ผายมือผายมือแบบ หยิบเลยอะไรประมาณนี้หยิบเลยเลือกเลยอะไรเงี้ยอีนี่ก็งง เอ๊ะ หยิบเลยเหรอวะเขาเขาไม่หาให้เราเหรอเขาเขาให้แบบลูกค้าแบบมือไปจับอะไรมาก็ไม่รู้แล้วไปล้วงเอาไอติมในกล่องอะแต่ถามว่าว่าอะไรไหมก็มันก็จะพูดไงดีวะ มันก็พูดไม่ถูกอ่ะกายพูดไม่ถูกอ่ะทุกคน คือเพิ่งจะเคยเจออะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกแล้วมันไปไม่เป็นอ่ะนึกออกปะคือถามว่ามี skill ภาษาอังกฤษไหมก็มีอยู่ แต่มันไม่รู้จะเริ่มยังไงกับลุงแกเออ ก็เลยไหนๆก็ลุงก็ให้หยิบเองละก็อ่าเลยค้นค้นดูอย่างนั้นแหละไอติมก็จะมีแบบ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นพวกที่ไม่ค่อยมียี่ห้อเป็นพวกเก่าๆอะอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้กายก็ซื้อมาซื้อมาให้หลานเนาะคืออันเนี้ยจากที่ดูแล้วน่าจะเป็นช็อกโกแลตอันเดียว เดานะ <laughs> เป็นน่าจะเป็นช็อกโกแลตแค่อันเดียวที่มีอยู่ในอันนั้นของแกเพราะส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นเออมันเหมือนไอติมโบราณอะไอติมเก่าๆที่เป็นแบบถุงอย่างเงี้ยเออถุงอย่างเงี้ยก็เป็นรสถั่วแดงถั่วดำรสข้าวพงข้าวโพดอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ ก็เลยหยิบอันนี้มา หยิบมา ก็มองหน้า ตอนแรกตอนแรกจะถาม how much แต่ก็ไม่ได้พูดออกไปแกแกก็บอกราคามา แกบอกสิบห้าแต่ว่าตอนแรกแกได้ยินว่าสิบบาท คือแกก็พูดไทยได้นิดหน่อยนั่นแหละ แต่พูดไม่ชัด เออ ก็ <laughs> สุดท้ายก็ได้มา <laughs> อยากที่อยากมาเล่าไม่ใช่อะไรหรอก คือมันเป็นอะไรที่เพิ่งเจอครั้งแรกเว้ย คือแกจะพูดอังกฤษก็ไม่พูดอะเหมือนแกพยายามใช้หน้าสื่อสารใช้ body language กับกายอะ <laughs> อีนี่ก็ไปไม่เป็นอะไรวะเกิดอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ แกก็จะมาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละ อืม ก็ have a nice day ขอเป็นวันที่ดีนะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> ก็เดี๋ยวเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีก